ตกแล้วตกแล้ว เห็นไหม แต่เดียวได้ สวัสดีครับอยู่ผมพีม NONPEK Studio นะครับ วันนี้เราจะมาหาแมงคามหรือด้วงกว่างกันนะครับ มาครับตามมาครับเราเจอแล้วครับอยู่ต้น บ้านผมเรียกว่าต้นอีทึกนะครับต้นอีทึก บ้านใครเรียกว่าต้นอะไร คอมเมนต์ใต้ล่างคลิปมาเลยครับนี่ครับเราเจอแมงคามครับ ประมาณ3-4 ตัวนะครับดูครับมันเยกันอยู่ตรงนั้นครับ มันซี่กันอยู่ตรงนั้นครับ เราจะเอามันยังไงครับเนี่ยมันจะไม่ตกลงน้ำเหรอพี่ทิ้งไปรอข้างหลังเหรอเนี่ย โอ้แมง นี่ครับเราจะทำการปีน มันจะตกลงมาหรือไม่ อากาศดีครับวันนี้ตกแล้วตกแล้วตกแล้ว โอ้เอาตกเอาจับเอาจับเอาเพื่อนเพื่อน เพื่อนตัวหนึ่งอยู่หลังมึง ได้วะได้อีกตัว
ตรงมึงเนี่ย ตรงนั้นสองตัว
เบิดหรอ ข้างหลังมึงตัวหนึ่งก่อยอีหยัง นี่ตัวเดียวดิ
เอาน่ะมาสองตัวแต่มันตกน้ำ
นั่นน่ะ
ตกน้ำเกิดวะ
ก่อยอีหยังนะ
ตกเนี่ยล่ะสองตัว
มึงหามึงดู
เพราะว่าน่าจะจมน้ำไป เดี๋ยว
นะครับ
อ๋อน้ำต้องแข็งเนาะ เออโอ้ย
ยังลงทุน อยู่บ้านห้องไก่มีอยู่น้ำตัวนี้ถึงนะครับตัวนี้ถึงเป็นสิครับบ้านผู้ใดอื่นยังใดก็คอมเมนต์มาครับกับต้นแก่ครับผมอยู่ไปหา
หาไม่เห็นดอก
ต้นแก่ต้นนี้ถึงครับ
โอ้ยตาย
ครับ ได้4 ตัวได้2 ตัวครับ นี่ครับ เป็นเขากีนะครับ แม่ไม่เอาแนวใส่มาความมัน
เอา
พี่จับเอาดู
เฮ้ยถุงไว้เหรอ
กวนนั่นก็ได้ ครับไปเบิ่งกันต่อเลยครับ
สองตัวนี้มันเสีย
ครับมันบินนะครับ ตอนนี้ บรรยากาศกับนา ครับ
วิ่งอีกแล้ว
เขาปล่อยกันเลยครับเนี่ยผมจะ
วิ่งกดดู
เบาไทยผสมลาวด้วยครับ ครับเจอแล้วครับ2 ตัว
ใช่ป่ะ
เฮ้ยมึงมาใส่หูกูอย่างแมงนี่
เอามันเปลี่ยนดิ เอาใส่นะ
ครับเราจะเอายังไงก็ไม่รู้ครับด้วงกวาง
มาคุย
หรือแมงคาม
เอาไว้กินในการ จบต่อ
นะครับ สั้นโหลดสั้นโหลดว่าจะเลี้ยวให้ทัน เลี้ยวให้ทัน ได้บ่ อย่าบ่ได้เด้อ
โอ้ยแมงเสียงนี่ผสมมาแมงนี่แม่นมาจับปากขวดแม่นั่นน่ะ นี่บ่
บ่ อย่าหาบ่เห็นเถอะ ครับ ไปเอาแนวมาใส่ด้วยครับหาเก็บขวด
นี่ตัวน้อยๆอ่ะ
ครับสองตัว นี่ครับโจ้นะครับ
หาแนวมาใส่ครับ
อีสานบ้านเฮาเว้าลาวผสมไทย เว้าบ่คล่อง
บ่ของบ่คือ เอาเขาด้วย
เอาไปเบิ่งกันต่อเด้อครับ นี่ครับว่าหันผมถีบแล้วมันโตอีกตัวหนึ่ง นี่แต่เขากี่นะครับที่ต้นเนี่ย มันเลี้ยงกัน3ต้นครับ ผมถีบได้ ตัวหนึ่งเลย ไปเบิ่งเด้อครับพ่อแม่พี่น้องอย่าลืมกดติดตามน้ำด้วยครับ
โคตรโคตรบาปมันอ่ะ
ครับไปกันต่อเลยครับ บรรยากาศท้องไร่ท้องนาบ้านเรา นี่ก็เป็นคลองครับคลองอีสาน
เป็นตัว
ก็ พ่อต้นแก่แล้วครับบ่รู้ว่าสิมีบ่มี
ไปหา
ครับต้นแก่ครับต้นนี้ถึงแล้วครับมันกินใบครับ ใบกับต้นมันครับ กับงากับกิ่ง ต้นนี้บ่หนามีครับเนี่ย ตะกี้มันหลายเลยครับต้นนี้ ตอนนี้ไปใส่เบิดบุ มันเด็กหน่อยมาเอาเบิดเลย ครับไปต่อครับต้องคอยก่อนครับต้นนี้ เบิ่งนะครับไม่ถีบ ครับบ่มีเหรอ ต้นไม้ครับ บรรยากาศบ้านนอก
ไปบ่คุ้ม ก็ปีนไปปะ
ลองปีนหางติ ไม่ปีนผู้เดียวโหลด สาวสาวเดินผ่านมา ก็เลยพูดว่า ครับ
500แล้วโอ้สุดยอด ก็สิได้
กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ
500ที่ เทียม ก็สิได้500ยากลำบากครับของ
2 ปี
ปีที่3มันแล้วบ่
ครับตัวนี้ถึงไงด้วยครับบ่รู้ไอ้มีบ่ บ่มีถีบตีงไว้
ก็ติงเลย จะหมดไอ้เหี้ย
บ่มีหรอกป้า
โอ้โห เด็กหมดเด็กกัน
ตาขอหน่อยบ่วะ
แต่ว่า
ครับเฮาพอแล้วครับอยู่ต้นอีทึกใหญ่นะครับ เดี๋ยวเสร็จก่อนครับ มองไม่เห็นนะครับ ครับหักครับ เอาอีกดึกเอาเลยครับ
งาน
เดี๋ยวเขาจะไปเก็บที่
อย่าพึ่งอย่าพึ่ง เอาให้ถือเลย ดื้อดื้อ ตัวละตัวละ เห็นไหม แต่เดี๋ยวได้
เดี๋ยวได้
ตัวนึงข้างในตัวนึง
6ตัวกินเพื่อ2 ตัว
ตัวนึงข้างใน
พิเศษมาก
เอาไม่เอาเลย อีกเหลือยังเหลืออีกตัวนึงคุณนึง
ที่หูดีมาทางไหนเด้
ข้างในแหละ
เดียวได้2 ตัวเลย
เดี๋ยวรอตัวละนี่ตก
ตกใส่มา
เอาไปเอา
ตก
นี่เดี๋ยวทีม ได้ละ
ครับผมดึกตกว่าหันแย่งแม่นวะ คนยังว่าแม่นขนาดนี้เลย
มันคือเรื่องมันคือตัวน้อยเดี๋ยววะ
มาแมงตัวใหญ่กว่าตัวนั้นดิ
ซอยเก็บบ่ ยิ้มอย่างมันนะ
หาดึกแมงข้ามปานดึกหน่อยป้าปะ หันไปสิมาหาก็ระวังเลยนะครับพายุเขาพร้อมถึง ปลาหก
ใครอยู่อย่างครับ
ระวังมีงูมีอย่างครับ พายุอย่างครับ
พายุตรงครับ
<laughs> กล่องโฟกัส โฟกัส ผมมาดังไฟด้วยครับ เหนียวแมงคามหาไว้ ไม่ไปหาไกลครับ หานำหมู่บ้าน หน้า ได้หน่อยครับ ไม่ต้องโลกสวยนะครับ มันเป็นอาหารของชาวน่ากินนะครับ โอกาสเอ้ย
เอาสิเอาแมงคามโยนใส่ไฟได้ครับ เริ่มแรกเอาสองตัวนี้ครับ นะครับ
มันเป็นภูมิปัญญาชาวบ้านนะครับ เอาไปจั่งซี้มาแต่ใด ใส่ไปเลย
ต่อไปตัวแม่ เอาจีสองตัว อีกสองตัว
ครับ สุกแล้วครับ เอาไปการแกะกินเลย
เด็ดหัวครับ คือจั่งว่าสุก
หัวก็กินได้ อยู่ทางภาคใต้เขานิยมเอาไปชนนะครับ ตัวเขาโค้งเขาใหญ่
มัน
มันกรอบ
กรอบๆ มัน
ครับ ขออนุญาตไปรับประทานมากินนำกันนะครับ ครับ คลิปนี้
เอาละครับ คลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้ครับผม
จะเว้าไทยทำไม เฮ้ย
จะพูดไทยทำไมวะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนำด้วยครับ
ใกล้พันไลค์ ใกล้พันซับสไครบ์แล้วครับ
ครับ ไปแล้วครับ